และสำหรับใครที่สนใจจะ support ช่องผมผมก็สามารถที่จะ สมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มข้างๆปุ่มติดตามในช่องผมก็จะได้ในส่วนของสติ๊กเกอร์ครับผมนะครับที่ emote ที่ผมวาดเองแล้วก็จะมีในส่วนของตัวป้ายชื่อครับผมนะฮะก็เริ่มต้นที่15 บาทต่อเดือนยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่มาสมัครด้วยครับผมนะครับ
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการทำทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรที่ผมพาชมมาครับเวอร์ชัน 1.20.30.20 Beta ครับผมก็เป็น 1.20.30 Build 1ครับผมนะฮะจริงๆผมไม่ทำคลิป Minecraft นั้นแล้วแต่ผมว่าอัปเดตเนี้ยค่อนข้างหวือหวาผมว่ามีอะไรครับผมนะฮะผมจะพาไปดูส่งตัว patch สักหน่อยครับผมนะครับ โดย patch ของมันเนี่ยครับผมนะครับก็เขียนว่า 1.20.30.20 Beta Preview เนี่ยครับผมนะครับโดยเขาเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่ 1.20.30.20 Beta Preview โดยใครที่อ่าน changelog เต็มๆไปอ่านในที่ aka/minecraft beta แล้วก็สำหรับใครที่อ่านรู้ดูมีบั๊กอะไรบ้างก็ไปหาที่ bug.com ของผมนะครับทีนี้เราดู changelog ย่อๆของมันครับผมนะครับซึ่งอันแรกคือน่าสนใจสุดเลยที่ผมแบบเห็นแล้วผมพายเลยครับผมก็คือ เพิ่ม experimental ใหม่ครับผมนะครับเป็นการเปิดตัว different technical render preview ครับผมก็เป็นการเปิดใช้ render dragon นะผมนะครับโอเค แล้วก็ต่อมาครับผมอันที่2ก็เป็นอะไรเนี่ย เพิ่ม experimental ใหม่ก็คือWandering Trader กับLabyrinth Villager เนี่ยครับผมนะครับก็จะมีการเหมือนปรับ trade ครับผมแล้วก็ต่อมามีการเพิ่ม แร่ครับผม diamond ที่จะเจอใน ชั้นลึกสุดของโลกครับผมนะฮะแล้วก็มีเนี่ย ปัญหาที่คือตอนนี้รับทราบแล้วก็คือการใช้ search bar ใน Marketplace เนี่ยผมทำให้เกม crash นะฮะ ตอนนี้เขาก็พยายามแก้กันอยู่ครับผมนะครับก็สำหรับขอบคุณทุกคนที่กำลังที่อดทนรอครับผมนะครับโอเคเนาะ ข้างล่างก็จะมีแจ้งเตือนครับผมว่า คนที่เปิดโลกใน beta build เนี้ยจะเปิดใน beta build ที่แล้วไม่ได้ และเขาบอกว่าให้เราอ่ะคอยสร้างโลกเอาไว้ครับผมนะครับสำหรับก่อนที่เปิดใน beta ด้วยผู้เล่นที่อยู่ beta preview เนี่ยสามารถเล่นได้ด้วยการเฉพาะผู้เล่นอยู่ใน beta preview ด้วยกันเท่านั้นและจะไม่สามารถใช้งาน Realm ได้นะครับใน beta preview เนี่ยครับผม แล้วก็สำคัญที่คุณอ่านวิธีการเข้ากันออกเพิ่มเติมก็ไปอ่านในที่ /preview FAQ ครับผมนะครับ frequency ask question ครับผมนะฮะโอเคกด S play ครับผมนะครับกดที่ตัวเกมครับผม ทีนี้ ถามว่าตรงตั้งค่าตรงเนี้ยมันมีขึ้น Render Dragon ไหมครับผมนะครับจริงๆตรงนี้ก็คือเหมือนจะยังไม่ได้ขึ้นครับผมนะครับ แต่ถ้าเกิดผมเข้าไปตัวเกมครับผมนะครับซึ่งผมจะต้องสร้างโลกใหม่ครับผมนะครับผมก็ทำการเปิดไอตัว R Experimental ผมนะครับก็คือไอตัวเนี้ยผมนะครับอันนี้คือเป็นการปรับ balance เนาะทีนี้ผมเปิดด้วยแล้วกันแต่ผมไม่รู้คืออะไรแต่ที่ผมอยากจะเปิดจริงๆอ่ะ คือไออันนี้ครับผมนะครับRender Dragon Feature เนี่ยอันล่างสุดเนี่ยผมกดเปิดอยู่ครับขยับมานิดนึง แล้วกด Experiment Anyway ครับผมนะครับปุ๊บแล้วก็เปิดอันนี้ด้วยครับผม Villager เนี่ยครับผมนะครับ ทีนี้ผมจะปรับ game mode ผมเป็นCreative ของผมนะแค่อยากจะลอง Experiment Feature เฉยๆครับผมนะครับ โอเค proceed โอเคผมเข้ามาแล้วผมนะครับนี่นะฮะโอเคครับผม นี่จะมาดูไอ้ตัวฟีเจอร์ใหม่เนี่ยครับผมนะครับเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเราครับผมนะครับ ไป setting เนี่ยผมนะครับมันจะมีเหมือนเป็น setting ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาชุดใหม่เพิ่มเข้ามาครับผมตรงวิดีโอเนี่ยผมจะไม่ผิดนะฮะปึ๊บ เนี่ยผมจะมีคำว่า Fancy Graphic Option เนี่ยผมเปิดขึ้นมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็เป็น Bloom เนาะผมเปิดไว้อยู่ครับผมจริงๆเหมือนมันจะมีของตัว Ender Dragon ด้วยครับผมแต่ผมไม่ได้เอา shader มาลงไว้ครับผมนะครับ มันก็เลยมันยังไม่ขึ้นนะผมนะฮะ มันมีตัวของ Resource Pack ตอนนี้ก็คือผมไม่มี Ender Dragon ไว้ครับผมนะฮะ โอเค แต่อันเนี้ย ก็คือผมไม่ลง shader ไว้ยังไม่มีหา shader คือผมมี shader ไว้แต่ว่ามันลงใส่ตัวเกมไม่ได้มันโหลดไม่ขึ้นผมก็เลยโคตรเซ็งเลยครับผมนะฮะ โอเคผมทีนี้ผมจะลองพวกเช็ค จะบอกเซ็กโอ้ยจะบอกเช็คเว้ย แล้วเช็คก็ผม balance ที่เขาบอกเขาปรับของผมตรงในส่วนของตัว Wandering Trader เนี่ยเอกดู balance มัน trade มันดีขึ้นไหมผู้ชมครับ Wandering Trader แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ปรับ trade balance ใหม่ของมันเนี่ยครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าตา trade แบบใหม่ของมันครับผมอุ้ย trade ได้โคตรซอยว่ะเฮ้ยก็ของดีอยู่นะ เอาไอ spider มา trade ได้เป็น emerald เจ๋งอยู่ อันนี้ขวดยาอะไรอ่ะมันไม่รู้ถ้าเกิดเอาเมาส์ขึ้นไป hover ได้จะดีมากมันอยู่ในมือถือมันทำไม่ได้ไง โอเคครับผมนี่นะฮะอ่ะโอเคครับผมก็จริงๆส่วนของ shader มันมีคนที่ลงคอนโซลได้ครับผมนะฮะอ่ะซึ่งผมว่ามันโคตรเฟี้ยวเลยว่ามันโคตรเฟี้ยวเลยเว้ยนะฮะอ่ะโอเคครับผมเนี่ยตอนนี้คือผมยังลงไม่ได้เสียดายครับผมนะฮะถ้าเกิดผมหาได้ผมก็จะมาทำคลิปก็ผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะฮะชอบอย่าลืมกดไลค์ช่วยกด subscribe ผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย